เมื่อทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ในชั้นพนักงานสอบสวน หรือชั้นร้อยเวรนะคะ ก็จะเข้าสู่ชั้นต่อไปนะคะ ข้อสอง ศาลเป็นผู้ชี้ขาด ถ้าหากคู่กรณีทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ในชั้นร้อยเวรหรือไม่ยอมรับการชี้ขาดของร้อยเวร ร้อยเวรก็จะส่งอัยการให้ศาลเป็นผู้ชี้ขาด ซึ่งบางคดีอาจใช้เวลานานกว่าคดีจะถึงที่สิ้นสุด ฝ่ายที่เดือดร้อนมากที่สุดคือฝ่ายสูญเสีย คลิปต่อไปจะพูดถึงระยะเวลาการจ่ายค่าสินไหมนะคะ ว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมแชร์ความรู้ดีๆนี้ให้กับคนที่ท่านรักด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากครูพี่เครือประกันภัยครบวงจรทีมอาจารย์แดงค่ะ